เอาไม่ยกมือนี่คืออะไร อ่า เออเป็น ยี่สิบปีแล้วกับงานประจำค่ะ ใครคิดว่าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วบ้างคะ เอาไม่ยกมือนี่คืออะไร อ่า เออเป็นคนที่บอกเลยว่า คิดว่าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้ว ก็ตัวเองก็สี่หมื่นกว่าบาทแฟนก็หกหมื่นกว่าบาทเงินเข้าบ้านเดือนละแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้นมาชวนทำ Successmore บอกเลยว่าไม่เอาไม่ยุ่งไม่ทำนะเพราะหลักๆคือวันอาทิตย์ถูกไหมคะซึ่งถ้าเรามาตรงนี้แล้วครอบครัวเราก็ไม่ได้มีเวลาให้แล้วแต่ก่อนจะพาลูกเที่ยวค่ะทุกวันอาทิตย์คือไปเที่ยวจะเป็นวันวันครอบครัวจะพาลูกเที่ยวตลอดแต่จุดเปลี่ยนนะจุดเปลี่ยนของตัวเองก็คือ จากการที่เราเครียดจัดแล้วต้องนอน นอนอยู่กับที่นิ่งๆอ่ะแม้แต่จะเข้าห้องน้ำด้วยแฟนยังต้องอุ้มเข้าห้องน้ำเลยนะทำให้เราคิดได้ว่าแบบถ้าวันหนึ่งอ่ะงานที่เราทำอยู่มันดีมันมั่นคงแต่ถามว่าถ้าคุณทำงานไม่ได้บริษัทจะจ้างคุณไหมคะ
ไม่ได้
เออถ้าเราไม่เราไปทำงานไม่ได้อย่างที่บอกสามสิบวันคุณมีสิทธิ์ใช้ลาป่วยได้แค่สามสิบวันต่อปีนะคะต่อปีนะ ตรงนี้ทำให้เราคิดได้ว่าก็คือ ลูกสี่คนละบ้านก็ผ่อนรถก็ผ่อนนะบอกเลยว่าหนี้เยอะนะแต่ยังไม่เยอะเท่าอาจารย์อีกทีนะสิบสามล้านนะ นะก็นะคะตรงนี้แหละทำให้เราคิดได้ว่าเราต้องวางแผนชีวิตเราละ งานที่เราทำอยู่งานประจำมันก็ดีเราก็ทำควบคู่ไปกับ Successmore นะก็จัดเวลาเข้ามาเรียนรู้นะคะ เพราะบริษัทมีระบบให้นะไม่รู้ก็คือ บอกเลยว่าเข้ามาแรกก็คือสั่นเหมือนกันค่ะก็คือขึ้นเวทีเนี่ยบอกเลยไม่ขึ้นนะก็จะสั่นๆนะ ก็มีคอร์สมีระบบมีฟังก์ชันสอนนะไม่รู้ไม่เป็นไม่เก่งก็มาเรียนเอาที่นี่นะคะเพราะว่าเราเห็นว่าปลายทางอย่างรุ่นพี่เรามีบอกอยู่แล้วนะอยากรู้นะคะว่าชีวิตเราในอนาคตจะเป็นยังไงดูรุ่นพี่ในงานที่ทำอะ งานประจำก็บอกแล้ว ทำจนอายุหกสิบ หกสิบก็ยังจนอยู่นะยังจนอยู่บอกเลยนะคะเพราะว่าออกไปขายข้าวแกงบ้างอะไรบ้างอายุหกสิบแบบมีไม่ใช่ไม่มีนะลองไปดูได้เลยนะแต่กับ Successmore คุณเหนื่อยห้าปีเหนื่อยควบคู่งานประจำห้าปีแล้วคุณจะได้ชีวิตดีๆเพราะเราทำมาสี่ปีกว่าๆตอนที่ขึ้นตำแหน่งโกรับรายได้หกหมื่นห้า แต่งานประจำยี่สิบปีบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำคัญคือตรงนี้คือมรดกของลูกค่ะนะคะที่เราทำว่ามันเป็นมรดกของลูกเพราะเป็นของคนที่เรารักนะคะเพราะว่าถ้าวันไหนที่เราเป็นอะไรไปตรงนี้คือเขากินใช้เดือนละพันซื้อน้ำว่านกับไฟตะเวนเขากินอยู่สองอย่างเขาก็มีรายได้เข้าบัญชีเขาแล้วมีเงินสดเขาเรียนจนจบแล้วเราก็จะหมดห่วงเพราะคนเรารู้แต่วันเกิดไม่รู้วันตายเพราะฉะนั้น เข้ามาเรียนรู้ค่ะจับมือกับทีมนะเรามีทีมที่ดีมีระบบที่ดีนะบริษัทที่ดีมากๆนะเป็นบริษัทมหาชนมั่นคงแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นบริษัทเดียวด้วยนะคะที่เป็นมหาชนเพราะฉะนั้นเราฝากชีวิตไว้กับ Successmore ค่ะเพราะ Successmore ก็จะดูแลครอบครัวเราตลอดนะคะก็ นะท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะบริษัทที่ดีทีมที่ดีระบบที่ดีนะคะก็เข้ามาค่ะเรียน นรู้จับเงินกันแค่นั้นเองนะ เพราะว่าถ้าเราอยากได้หลักแสนเราก็ต้องทำใช้เครื่องมือที่ให้เงินแสนเราได้ เพราะงานประจำนี้สำหรับเรานะคนอื่นไม่รู้สำหรับเราเนี่ยก็คือหลักแสนไม่มีทางได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณเลือกเครื่องมือให้ถูกมันถึงจะสร้างชีวิตคุณได้นะก็ขอบคุณมากๆค่ะ ทำงานประจำอยู่นะในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเนาะก็ยี่สิบปีแล้วกับงานประจำค่ะ ใครคิดว่าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วบ้างคะ มีไหม เอาไม่ยกมือนี่คืออะไร
ยังไม่ดีเลย
อ่า เออเป็นคนที่บอกเลยว่า คิดว่าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้ว ก็ตัวเองก็สี่หมื่นกว่าบาทแฟนก็หกหมื่นกว่าบาทเงินเข้าบ้านเดือนละแสนกว่าบาทเพราะฉะนั้นมาชวนทำเซ็กซ์มอบอกเลยว่าไม่เอาไม่ยุ่งไม่ทำนะเพราะหลักๆคือวันอาทิตย์ถูกไหม